เฮ็ดหน้าขาวๆเห็นนี่เด้อ
ถ่ายรูปโปรโมทสินค้า
เอาแต่งหน้า
ได้ค่ะ เฮ็ดหน้าบวมหลายโอ้ยหนอ
ก็เมื่อกี้พวกเฮียโจหันดีเลยนะเพราะเนี่ย เพิ่นบอกเพิ่นสิดักเพิ่นนะ เขารู้ท่านเพิ่นหนีเลยนะเพิ่น
ดูต้นนี้สิ
สวยเลย
ว่าสิไปเบิ่งของเฮียหน่อยใช่ไหม
อ๋อครับ
เพิ่นบอกกับผมตอนนั้นไปงานยศกันว่าอัน มาไหนบ่นี่
ก็บ่ค่อยหลายครับบ่หลายเท่านี้ครับ
รู้สึกเข้า
ไปซื้อที่ห้างสั่งที่แมคโคร
ใช่ครับ ตอนนี้หลักๆที่เราวางก็จะมีแมคโคร ร้อยแก่นสารสินแล้วก็ท็อป แต่ว่าตอนนี้ประเด็นคือว่า ผักตอนเนี้ย มันเยอะ พอมันเยอะเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยทาง นิโจ้เนาะเพิ่นก็เลยว่าใช่งั้นเราเอาผักที่เราเนี่ย คัดดีๆให้ดีกว่าทำไมเราต้องคัดดีๆเอาไปให้ตรงนั้นแล้วผักมันจะเสียหายเยอะครับเพราะผักมันเยอะ
ค่ะ
แต่เดี๋ยวสักหน่อยเนี่ยอีกแค่ไม่หมดคือ50 วัน
50 วัน
เออไม่ใช่40 วันเพราะว่าเพาะกล้า15 วัน แล้วก็ผักอีก 25 วัน
ค่ะ
นะครับกระบวนการทั้งหมด 40 วัน แต่ว่า เวลาเราเพาะกล้ากับตอนปลูกเนี่ยเราจะทด 15 วันไว้ มันเลยจะกลายเป็นว่า ผักที่ลงแปลงขม
อ๋อ
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผักที่ดีเนี่ยต้อง ตัดแบบช่วงวัยรุ่นครับ
ช่วงวัยรุ่น
ช่วงอายุเยอะไม่ดี ผมอุตส่าห์
อย่าเปรียบเทียบคนทาน
รับไม่ได้ จะ ตั้งอยู่ตลอดเวลาเนี่ยครับมันก็จะมีสูตรกระบวนการทำมันอยู่
อันนี้ก็คือยังไม่ได้ใช้พวกสารเคมี
ใช่ครับ ไม่มีเลยครับ ไม่มีเลยเนื่องจากว่าตอนเนี้ยเราจะ
แล้ว เราเลี้ยงเขาด้วยอะไรคะให้มันเติบโตสวยงามน่า
หลักการของอินทรีย์เลยครับ ก็คืออันดับแรกครับ ดินเนี่ยก็ต้องเป็นดินที่เป็นผสมพวก ปุ๋ยคอกเนาะ
อ๋อ
อันดับแรก อันดับสองการหมักดินเนี่ยต้องใช้น้ำหมัก น้ำหมักก็คือไอ
อ๋อใช้ดินตรง นี้ใช่ไหมคะ สูตรที่ว่านี่ใช้ดิน
คือสูตรเนี่ยหมายว่าเราใช้ดินที่มีอยู่บวกกับการปรุงดินพวก ปุ๋ยอะไรนะปุ๋ยคอกฟางแกบดำเค้กอ้อยคือมันเหมือนเรากินข้าวอะ
ที่ว่าแบบใช้ฉีดพ่นแต่นี่ก็ใช้น้ำปกติรดน้ำปกติ
ครับ คือ
เดี๋ยวก็มาเอาสองถุง 1,000เลยว่า
มองกล้องนะครับ
บอกว่า10 ถุงเลยไปกินเนาะ
มองกล้องนะครับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ครับสวัสดีครับขอท่านประธานแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมครับสวัสดีครับผมนายฉัตรชัยวินุวรวุฒินะครับประธานหอการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
ขออยากสอบถามเรื่องแนวความคิดที่ว่ายก ฟาร์มผักมาอยู่ในใจกลางเมืองครับมีความคิดยังไงบ้างครับ
อ๋อครับคือเราต้องเท้าความในเบื้องต้นก่อนว่าตอนนี้ทางหอการค้าไทยนะครับก็มีโครงการเกษตรมูลค่าสูง แล้วก็เกษตรปลอดภัยนะครับ มาผลักดันให้หอการค้าจังหวัดเนี่ยพยายามที่จะดึงเอาซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยมาบูรณาการ ทีนี้พวกเราเองเนี่ยหอการค้าเนี่ยส่วนมากแล้วเนี่ยก็จะอยู่ในพื้นที่ตัวเขตอำเภอเมืองซะส่วนมาก เราก็เลยคิดว่าถ้าเราสามารถนำผักออร์แกนิกที่ปลูกในเกษตรกรในพื้นที่ต่างๆเนี่ย มาทดลองปลูกในเมืองได้ โดยการใช้กรรมวิธีทางออร์แกนิกจริงๆเนี่ยนะครับ มันก็จะกลายเป็นศูนย์เรียนรู้ที่ทำให้ทุกคนสามารถพูดได้ว่า ผักอินทรีย์ปลอด <coughs> ผักอินทรีย์ปลอดภัยนี้ปลูกที่ไหนก็ได้
ครับ
นะครับ
ตัวนี้เราลงทุนเท่าไหร่ครับตรงโครงสร้างตรงนี้ทั้งหมด
โครงสร้างจริงๆทั้งแปลงเรานะครับที่เราดีไซน์ไว้ทั้งหมด 150 แปลงแต่ตอนนี้เราจะทำเป็น
ครับ
2 โซน ก็คือโซนที่มันเป็นแปลงที่ไม่มีโรงเรือน นะครับ เหมือนกับเป็นเกษตรกรจริงที่ปลูกทั่วไป
อืม
กับอยู่ในโรงเรือนนะครับ ตอนนี้ มูลค่าคร่าวๆรวมก็น่าจะประมาณสัก 3 ล้านแล้วครับเพราะว่าตอนนี้เราลงทุนเกี่ยวกับเรื่องโรงเรือน
อืมครับผม
ระบบน้ำ
ครับ
นะครับ แล้วก็ระบบแปลงต่างๆ ที่เรากระทำแม้กระทั่งระบบน้ำพักและอะไรต่างๆเนี้ยตอนนี้คือเนื่องจากว่ามันเป็นโครงการขนาดใหญ่
ครับ
นะครับมาเลยทำให้การลงทุนดูเป็นเม็ดเงินสูงครับผมครับ
ครับผม ก็ตอนนี้มีพันธุ์อะไรบ้างครับในฟาร์ม
หลักๆตอนนี้เราปลูกอยู่5ชนิดนะครับ ซึ่งเราปลูกตามตลาดนะครับ ตลาดต้องการก็จะมี green oak red oak ผัก cos สลัดแก้ว แล้วก็ butterhead นะครับ จะเป็นพืชตระกูลกินใบทั้งหมดครับผม
อืมตอนนี้ราคาต่อกิโลแล้วก็เราจัดส่งที่ไหนบ้างครับตอนนี้ครับ
ตอนนี้นะครับ โดยทั่วๆไปเนี่ยเราจำหน่ายเนี่ยโลละ 100ถึง120 บาท อันนี้เป็นราคาหน้าฟาร์มนะครับ ถ้าเกิดเป็นราคาที่ modern trade นี่ก็อาจจะมีค่าโสหุ้ยในเรื่องของการจัดการเพิ่มขึ้นนะครับ เราจะจำหน่ายอยู่ 2 ช่องทางใหญ่ๆ คือ Modern Trade คือแมคโคร สี่สาขาร้อยแก่นสารสินนะครับแล้วก็
เป็นใส่ชุดขาว
มีท็อป2สาขาที่ขอนแก่นกับร้อยเอ็ด แล้วก็ขายหน้าฟาร์มครับ ประเด็นตอนนี้เราก็จะทำ outlet ที่จำหน่ายหน้าฟาร์มด้วยครับผมครับ
อืมทราบว่าทางหอการค้านี้ได้หอการค้าดีเด่น2 ปีซ้อนแล้วตัวนี้จะเป็นรางวัลที่ผลงานที่ทำให้ส่งผลงานเข้าประกวดปีที่3ไหมครับ
ก็คาดว่านะครับ แต่จริงๆ เป้าประสงค์ของเราปี3เราจะขยายตรงเนี้ยให้เป็นโมเดลไปอีกที่หนึ่งที่เป็นของเกษตรกรที่มีความต้องการที่จะพัฒนาที่ดิน กระจายไปแต่ละที่เหมือนกันครับ คือจะขยายผลมากกว่าตรงนี้อีก ไม่ใช่แค่ปลูกตรงนี้ครับ
ฝากเชิญชวนหน่อยครับให้ ชาวกาฬสินธุ์หันมาทานผักด้วยกันครับ
ครับก็หอการค้ากาฬสินธุ์นะครับอยากเชิญชวนให้ทุกท่านนะครับหันมาใส่ใจสุขภาพนะครับช่วงนี้เราเป็น wellness อยู่แล้วนะครับแล้วก็มีกินดีอยู่ดีสุขภาพดีนะครับตอนนี้หอการค้าจะพยายามผลักดันเกี่ยวกับเกษตรอินทรีย์นี้เพื่อยกระดับ เศรษฐกิจของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับให้เราหนีจากความยากจนได้นะครับยังไงก็ฝากให้ทุกท่านช่วยมาอุดหนุนผักอินทรีย์ของเราด้วยครับผมขอบคุณมากครับ
ถ้ามีเกษตรกรหรือว่าประชาชนที่สนใจเข้ามาศึกษาดูงานติดต่อได้ที่ไหนบ้างครับ
อ๋อ ก็เราจะมีเพจกาฬสินธุ์เกื้อบุญ
อืมครับ
นะครับแล้วก็จะมี เบอร์โทรที่ติดต่อนะครับหรือถ้าทุกท่านสะดวกที่หอการค้าจังหวัดอยู่ที่ศาลากลางชั้น 4 นะครับก็เชิญติดต่อได้นะครับเราเปิดให้ทุกคนเข้ามาเรียนรู้แล้วเราก็จะบอกวิธีการและถ้าเกิดทุกคนมีความพร้อมนะครับเราก็จะลงพื้นที่ไปเพื่อที่จะไปบูรณาการร่วมกันได้ครับผม
โอเคครับเฮียครับขอบคุณครับ
โอเคครับ